สวัสดีครับ
วันนี้มาที่
บางคอก นี่ครับ
อะไรยัง
วันนี้วันที่สี่
เอ้ยน้ำนะเห็นบ่นะ ฮึ ฮึไหนดูดิ อืม น้ำมาถ้อยอ่ะ เจ็บบ่ต้อง
บ่เจ็บ
มันต้องคูดออกแบบนี้
ว่าบ่เจ็บเลย
อืม
ว่าเป็นผู้ชายว่าบ่เจ็บหรอก
อย่าให้ดิละ
บ่ให้หรอก
<laughs> ไป
วันนี้วันที่สี่แล้วนะครับ แม่วันจริงๆวันนี้วันที่
หรือวันที่สี่หรือ แดดอะ แดดแห้งจัง
แม่จริงจนปวดขี้เลย
ปวดหรือว่าปวด
ไม่ไม่ไม่
ปวดหรอบอกแม่ดิ แม่ไปห้องพาไปห้องน้ำห้องน้ำเยอะ
นี่ข้างน้องจะตรงนี้
ติ๊กเต็มเอา เพียงไหน
ได้ซื้อน้ำแข็งมาหลายบ่
บอซื้อมาก้อนเดียว
แข็งบ่มีโดดเด้อ
โอ้
เต็มตี
ปาดมาเครื่องชั่วโมงนึง ปาด
ใส่ใส่
ปาติโท ห่วย
เอาจุ้มไม่นานแล้วดิ
เดี๋ยวไปหาอันใส่ก่อน เดี๋ยวไปหาอันใส่ให้ เล็กก่อนเด้อ อยากให้เห็นจังเลยจ้า วาย
เฮ้ย
โพดโพ
เฮ้ย
วะ
เอาสวิงมาตัก
ดำปึ๊ด อันนี้ปลาเบิดเลยเด้เนี่ยพี่น้อง เนี่ยดำๆเนี่ย
เออ วางหอยสลีติด
ไปยกตอนนั้นอยู่ว่าโอ้ตีรถมาแล้ว
ว้า
ปาด
ว้าย ตกใจเบิด
ดำคึกมึก
เยะ อย่าทำให้มัน
โพดโพ
โอ้
วะ ของเล็กแตกจัก
ตาใบดูตาใบ
มาเลยดังมาเลย
ไอ้หยัง
ดังมาดังมา
โอ้ยออนซอน
ว้าว
อะดาว ตรงนี้เบาหรือ อีซอนนะ อีซอนเดะ หลังรถมี รีวายยืนไว้นะ โอ้ย ดำคึกมึก มีแต่ปลา
พ่อแม่หอยสี สอง
หืม
เอาพวกนี้บ้านที่บ้านกลาง โอ้โอ้ เดี๋ยวหน้าทีหลังให้เจ้าจอห้าพ่อเออ
โอ้ป่าแตกกักเร็วๆปลาซิว
ปลาอะไร ปลาซิว
อย่าอย่าหัวควันปลาน้อยติ
เอาไว้ข้างในมันบ่รู้เหรอ ไอ้บ้ายกเลย ไอ้ผมใช้แว่นตาทำไมล่ะ
ยกนี่ อย่างน้อยอย่างน้อย
โอ้ยพอได้เอายอยอยู่ที่จักแล้วเนาะ
ฮะ อย่างน้อยบัดทีเนี่ย
แล้วคือปลาอย่างเราคุ้นๆกันดูยักษ์
เดี๋ยวเดี๋ยว ดีไว้ระวังน้ำพัดไปหุ้นนะ เอาที่ตักปลามาให้ตะไบ คือคือบ่เตรียมพร้อมฮะ
ว่าอยู่นั่นยกไปเลยเยอะเยอะ
ว้า แตกจากจาก วายลบเดี๋ยวแม่ไปแป๊บนึงอ่าหันกูหันกระยักลงน้ำ รอดูของตาไบก่อน <coughs> ยก ยก บ่ได้ยินอีกละ
เนี่ย อันยกบอบอกงั้นที่ไปยกมาฮัน
บุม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  โอ้น้ำมันแห้ง
เหรอ
โอ้หยอบปีนสติตา น้ำมันแห้ง
โอเค
ว่าต้องไปอันมุมหุ้น
แม่บนให้แม่แม่ ควรอย่างนั้นเอาไปพูดเนาะ
ไปยกรถมุงไหนมุมีคนยกอะ
แล้วเฮ็ดอย่างนะ
ฮะ
ใต้ฟ้า
หายป่าออนซอนมัน วะ ของตะไบโอ้ยกระจาดออกทีนี้นะ
แล้ว
เออ
เจ้า เจ้าเมี่ยงก็เมี่ยงก็
เออ เออกระเด็นออกหมดว้า
บทไทยเดี๋ยวเมื่อกี้นี่กูบทไทย
หายแล้วหายแล้ว
ตาย
ปล่อยปลาปล่อยปลา
เออคักหลาย
เอายายก
หนึ่งสองสาม
อ่าหนึ่งสองสาม
เออก็ได้แล้วว่ามาม่ายก
โอ้ย ข้างข้างในก็ฮึกตอนข้างนอกฮึกนะ
อ๋อ
ไปดูเล็กดีกว่า บ่ได้
เดี๋ยวเอาเอาจากห้อยก่อน เอาไป ได้ไว้เข้าไปเข้าไปคนตรงไปอีทุกจังก่อนว้าวมาจังเขาก็ได้
ปลาซิว
โอ้ไปอีทุกของไปข้างหน้า
ว้าคนนะ
ไปไป
โพดโพ
โคตรโปอนังกังยาซี
ว้า ว้า ปาด ว้า
แม่ แม่ทำไม
แมนเบิด
แม่ทำไมยายดาวบ่ไป
ฮะ
เอาตรงนั้น
เออให้ใหญ่เอาตรงนั้นนะ
อืมอืม
ไปอีบนอะไร
รวมกันท่านนะแม่ ปลาอีดปลาซิวน้อยปลาซิวขี้นอน
ให้คนเราไปอีทุกอย่างก็ไปใหญ่เอ้ยก็ยืน มกตรงขนาดเมื่อวานเนี้ยมาของ
อืม
ไปเฮ็ดขนมไปวัดน่ะบ่ห่วงเวียนวัดกลัวว่าไปห่วงไปอีกเถอะว่า
แพงกันก็ปลาอีดนะ
เอาไป ซื้อใส่ซื้อซื้ออย่างมาเฮ็ดขนมกันเขาเขาที่ฟังว่า เขาขายอยู่บ้านกลางเนี่ยก็คิดละห้าสิบบาทนะที
เออ
ไปใหญ่
ตรงหันก็ตอรอรับสักนะข้างหลังหันนะ
จะไปใหญ่ไว้ก่อน
เข้าได้เฮียละแก้ว
อือก็เห็นที่
อืม
เขาขายกิโลละห้าร้อยว่าก่อน ว่ากับปวดน้ำเขา ทิมฮอตเพลงวางไว้อีก
<laughs>
แล้วเป็นยังไงวะ
อืมเงือดไหลว่ะอุ้ยไปแล้ว
อีกนะครับ
ครึ่งชั่วโมงอุ้ยเล็กปลาอีดไหลอยู่เลือกเอาก็ได้ก่อน เลือกเอาบ่
ทำไม
ปลาอีดแพงดิ เอาไปเลือกไข่ต่างหากนะ
ลากเสือน้องแล้วป่าเลยบ่ดิ้นเลย
มันเอา เอาไปแล้วปลากระดี
คืนนี้ใหญ่เรื่องอยู่จะละตั้งสี่ทุ่มของเมีย
กระดีโดด
โพดโพ
ย่าตอนน้อยอะทางที่ว่าไป
โคตรโปกลางอาซัง
ค่อยยายบอกไปเอา
กำลังอาซัง
จากจากก็ไปต้มได้พอมด
โคตรโปกลางอาซัง
มันจะบอกไปคืนก็บอกว่าไปคืนได้
ขาอันนี้ขาข่ายปลาให้เมย์อยู่ วะ
ยายก็ได้หมกเห็นไปต้มได้เออไล่มันไปเอา
อู้
เออมันไปแล้วมันที่บอกไปคืนยายเด้อวะ ได้หมกอู้กลางเออ
มันกวนกันติฮะ เลยงี้เงียบๆลง
กินได้เปิดเดดีจังเลยเมียว ว่ามันกินได้เปิด แม่ได้ย้อนดาวบ้านก่อนเนี่ยวะ ถ้าบ่มีเรา
อะไรก็
บ้านนู้นบ่มี
แพงจ้าห้าร้อยจ้าปลาอีดอ่ะ
จำเสียงว่าคือดาวสิ แม่ไปตรงไหน
บอเซียหรือ
เจอกัน
ถ้าบอเซียเราคัดใส่หุ่งขายตลาดแรงกับสั้นเลย
เราผู้สาวนี่หมาได้ปะล่ะ
โอ้ยมีแต่คน
ไปกู้ของรับจ้างเพิ่นแล้วเพิ่นไปเว้าสู่ฟังไอ้หินนะ
เออ
ยายไว้ถ้าไปตรงไปอีกกระซันเขาที่บ้านแล้วเขาแยกเขาแยกก่อน
โอ้ เออ
โอ้ยวางแป้งในกระบางในกันเฮียนเขาเนี่ย
ฮะ
ยากใหม่ครับ
ใครจะบอกวะใครจะบอกบ่เอาก็ได้ค่าแรงอะบ่ ปวดดิ
อืมโอ้ย แป้งกับไข่วางได้ตรงเฮียนนั่นเลย
เออสร้างบ้านมันก็อีเฮ็ดได้หรอกยามเมื่อคืนนะ
ยากใหม่ครับครับพอกัน
ว้าอยู่ในป่าขี้หือหุ่นไล่จังวะ
เรียกเขามาแล้ว บ่เกี่ยวกับคุณละ
ไปอีบ้านแล้วเขาแย่ใหญ่ไว้เขาก็ไปเขาห้อย
วะเล็กมึงดิ อื ม
เราพอเราเอ๊ะ
อดซ้อน
ได้ลองบ่
โจนแล้วกันพูดกับไปซื้อผักโขหามตัว
ปลาอีดปลาซิวน้อยปลาซิว ข้าว
ย่าพอเต่าอุดไกลๆย่า
แม่นบ่
ย่าไกลๆย่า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 
เห็นอนองจอน
เอาให้เบิดดีนะเล็ก
ตัวคุณสาวเนี่ย
ถ้านะราคาสูงอะเกาะอยู่นะ ไล่อยู่กันนะ ในกระติกนี้ไล่อย่างนี้ไงปลาอีดนะ
พ่อเดี๋ยวดาวเดินให้ดีๆเด้อ ย้อนหลวน
ดึงเด้อ
ว้ายลอยน้ำก็เป็นเถอะ
ว่าเป็นอย่างดอก
สามวันนะอื้อนะ มา
หวานเนี่ยตรงอยู่น้ำหวานเนี่ย
กดตาไปครอบปล่อยดาวตกน้ำก็โพดไปแล้ววะ
ในกะละมังนึงเมื่อวาน
อืม
กะละมังมาเข้านะ
บ่ได้มาเมื่อวานได้ปลา
กะละมังหน่วยละยี่สิบบาทนะ
เอา
ปลาไปเต็มแค่เอง
ติดรถไปเลยอีก ตาดอน ตาดอนนี้ให้ลงลงตรงนั้นฟาวจังที
ไปเลือก ไปเลือกดูกับที่ทุ่งเขาก็เลือกคือเนี้ย
เห็นบ่
เออ
ได้หลายผสมน้ำหน้า
โอ้
ลองดูกันเด้อลอง
ยานเข้ามาเอาอะติ
คืออันโตไหนก็คือเนี้ยใต้กลัววะ
มองไหนแม่
จ้า มองไข่กระซางมาหึงก่อนยกก่อนได้โลด
นี่แต่ว่า
ฮะ
บ่มีค่าหรอก
บ่มีมุ้งไข่บ่มีท่าไข่
แล้วเมื่อวานนี้กระตานี่ผมยังงงอยู่แม่นบ่ แม่นบ่
ฮะ
คุณงงอยู่เมื่อวานนี้
จาก
ไหวเพื่อนดี อ้าวใหญ่อันตรงนี่
อ๋อให้ไตวะเฮินได้เต็มลังอันกล้องโฟมแล้วย้ายเฮินไปแล้ว
เออเออแม่นแม่นแม่น
กล้องโฟมแล้วเต็ม
แม่ตัวมาทีหลังบ่ เป็นแม่ตัวบ่
บอจ้ะแม่หนูหนูบ่ให้ยกหนูขี้คร้าน เฮ็ดตัวน้อยอะ
แม่ตัวผู้ใดเนี่ย
ยายแดงพอ
โอ้ นึกว่ายายอ่อนนี่
เออทำไม เออทำไม อ้าวบ่แม่นของค่อยเด้อของไทยบ้านเพิ่นก็ กูไปซื้อเด้อหรือส่งเลยมึงเสียกูไล่เด้อมึง
ตาใบยอเจ้าคือหักไปน้ำแหงดิ สวด
หนักเทนู้ละเอ้ย
โอ้เจ็บน้อยๆไปหมาเห็นแล้ว ฮะ
อุ้ย
ยายห่อยอมนะ
ออนซอนออนซอนออนซอน
ได้
ซอน
ต้องใส่ห่อยอมก่อน หาเจ้าของหาเจ้าของไปไป
ตักเลย
ไปยกให้ได้ไหม
บ่ไม่จ้า เชือกอะไรดาว
ยอ
เนี่ยเนี่ยคืออันใดข่าวอยู่กระสุนยาเนี่ย
บอกนะยอไอ้การไว้แล้วเองยังมายกแทนเองแล้ว
ได้ข้าวมันไหวนี่นะ เอาเจ้าจะมาเฮ็ดหยังมาเห็บลงมาหยัง
บอกค่อยเอา
อีห่อหยอแม่อีเมียวนะ โอ้แกว่า
บอกห่อมันที่นะ
บ่หักหรอกบ่ได้กินปลาหรอก
เอาไว้หั่นนะ
บ่ได้หรอกยาย โอ้คนก็นึกว่า
ยานะรีบไปยกเร็วๆอีไฮลูก <laughs> อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
บ่มีค่าผู้ใดดอกแต่มาก็เขาก้อนน่ะ
อื ม ว้า พี่น้องเอ้ยเฮียละไฟเฮียละไฟ บ่แม่นไฟมาเฮียละแก้ว
แต่บ้านพวกน้ำเต้าของลูกน้องของ
จ้า
อีนั่นใช่บ้าน
บุงน้ำเตาอันหนูบ้านกลาง
โอ้ แมนยูเถอะนะจะไปใหญ่ไว้แต่บ้านมึงน้ำเต้ายกอยู่นะเฮ้ยดีดีกว่า
อ๋อ เอาให้หมดนะเล็กเอาให้หมดนะ โอ้ยเมาที่
โอ้ย ขับมาป่าที่กระโดดทางยังแล้วเนาะ ไม่ได้อะ ที่ละห้าสิบบาทเลยเว้ยวะ
อืม
เนี่ยใหญ่เนี่ยเมื่อวานเนี่ยเรายกนะนี่นะ
เห็นแล้วหนูก็เห็น
ให้ให้ไปเนี่ย
ข้างในกระทึกจัง
ดีวะไปเอิ้นพี่แมนมาดูไป
ตัวใหญ่ก็ทึกอย่างเซ็ต
อยู่เด้
พี่แมนยกตัวเบ็ดเหรอ
บ่เห็น ยางผ่านหมันน่ะ
ลูกค้านี่ไปได้มันบ่ไปหากักที
บ่ก็ยางผ่านกับอากางข้างหน้ามา
ซาแยกเขาเบิด แม่บ่ แบ่งเอาของมาโปนนะวะ อยู่ยี่สิบบาทบอกว่าป่าบ่ถูกไปเก็บหอยให้แม่ด้วย
โอ้เป็นเลาะตังห้อยเอาเหอะ
อยู่ห้างกระทุกดี้นะ
โอ ย
ตกเป็นป่านะ
โอ้โอ้โอ้
ถ้าเป็นปลาทูล้วนๆนะ
อืม มันเป็นบทของมันวะ
พี่น้องเอ้ยมาเด้อบางคก <laughs> เล็กพี่น้องเอ้ยมาเด้อบางคก
ใช่
ดาว
จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอลมสัก
ตรงนี้ค้างสินะ
จังหวัดเพชรบูรณ์
บ่บ่ข้างหรอก
ตำบลเฮ้ย
เออเอาแต่ปลาที่มันค้าง
ตรงนี้ขึ้นตำบลมาไล่หรือบ้านกลางวะฟังตรงนี้ จัก มันแบ่งเขตระหว่างกลางก่อนล่ะข้ามคลองมาทางนี้ก็อีทาง
อันนี้เป็นบ้านไฮ
บ้านไร่ มันบ่
บ้านไฮนี่
อืม
บ้านกลางฟากกับ
มื่นสิปันจักรยานมาแต่เช้า
บนยุด บ้านกลางฟากกับ รอกัน
รีวายไปเอาจักรยานมาบ่ลูก เอาไหม
เอารถรถมาเนี่ย เอา
พอไปครับ
ว่าละยายนะเราเห็นเห็นตั้งคนยิงแรงได้ถูกไหม
แม่ ยายามันอีหาคันลื่นลูกอะ
มีหลักการอยู่ครับ นี่น่าติดมาเอาอยู่
บัวบัว อืม อ่อนซ่อนดิ ข้างในก็ห้องกันจัง
อืมยกฝาใหญ่เด้
จักก็ห้องอะไรก็เฮยนะห้อง
มีบายผู้ไปค่ายปลาที่ไหน
ไปครับ ปลดเฮียก็ห้อง อย่างก็ห้อง
โดนไปส่ง
เออ
รอไปที่วัคซีนเราไปตรงนี้
มันเด็กอยู่ไหนมันเด็กที่ไปอีกบ่
วัคซีนก็เลยติด
เดี๋ยวดูดิ
ไม่สนใจหรอก
ทำให้เล็กกี้เนี่ย
มันบ่ ถ้าเราไปกู้ของโตยังบ่ได้คงเช็คเลยนะมันบ่
โอ้
ก็ทำงานเลยเนาะ
ดำคึกมึก
แล้วแต่เผลอเพราะว่าที่ใช่แล้ว อยากขายก็สูตรเอาเอง
ตัวเขาว่างไหนจากก็ดาว
ว่า
มึงใหญ่ไปเยอะก็ไปที่วัคซีนวางใหญ่ก็แน่นอนบ่ได้มัน
เลิศมากจ้า
ไปโทษหนังฝา
โอ้เมื่อวานนี้ก็บริโภคบ้องเนาะ บ่อาหารกับยายแดงเดี๋ยว โทรศัพท์เราแบตเบิดอ่ะ ให้เรายืมซ้อนเลยเด้อ
อืม
อ่าสั่นนี้นะ
แล้วนี่เดี๋ยวทางน้องเห็นว่าที่นี่
ใคร
เดี๋ยวคนนั้นเดี๋ยวคนที่ส่งคนนั้นนะ
คนไหน
ไปแล้ว
คนนั้นนะ พี่ตรงนั้นเลย
มันมีน้ำมันใส่เลี้ยงหวานน้ำคุ้น
ห้องหยัง
ก็หิวคิวเนาะ
<laughs> โอ้ยเนาะ
นึกได้แล้วเจ้าว่า
ไปรีไว้หาไปดูปลาปลาเดยยาว เดี๋ยวรอจากบ้านก่อน
มีร้านดีมีผมเลย มีถึงกูเจอะไร ฮะ
ปอเอากระสอบหลังรถมาก่อน มันโดดออกเนี่ย พอถ้ามันแยกไปอีทนี่โลละห้าร้อยเลยที่นะ
โอ้ขัดใหม่ที
ไหว พนักงานวันโอ้ โพดโพโพดโพ
เรามาเห็นเห็นหวานนะ นั่นได้ตั้งสาม
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้พอพอไปฮับติ บ่เฮียละครึ่งหลูคุณติ ไปอีทนะอ้องยากจังวะ
โอ้โหมันเบา
สลัดนะคะ
ตอนแรกกูเหาะเป็นแพเลยอยู่ตรงนั้นนะ
ของจริงนะมันเฮ็ดดีจังแย่ไปอีพร้อม
เอา ตัวแมงอันนี้เป็นอย่างโอ้เผากับพูกดีกว่านะวะ
ตั้งจากบ้านมาประหันก็เอาไปไว้พูดรถเล็ก มึงโฮมบ่ มัน
ลมมุงลม ลมปุ๋ยยานะ
ล้างโยตรงนั้นแล้วมั้ง
มื่นก็มาแต่เช้า
มันมาส่งไว้แต่เช้า พรุ่งนี้พาเขาไปซื้อชิ้น
เหรอ
มาส่งยายไว้ยูโรยูมูนยูเจ็ด
โอ้ยยาโลก็มาโอ้จากปีแล้วนะยาโลไม่ได้มา
อยากมาอยากมาวันนี้เนี่ยแต่บ่มีคนมาส่ง
อ๋อ ได้ให้บ้านมุงน้ำเต้าหุ่มยาข้าวก็อีหวังโคกแตก
ตะโมไอ้
เขาแตกกันมาสามวันแล้ว
ตาควันก็ยากไอ้ตาควันก็บ่อยู่ยายจิตก็ยากมา
อืม
มันเป็นทางไหนท่าทรมาน
เขาแตกมาสามวันแล้วก็
มันทึกดีเดี๋ยวละ เออท่าที่มันพิสดารนะมันแซ่บปะ
ยา
ของไข่มา
ไอ้พวดที่เราไปทีเนี้ย ประเทศก่อป่าทรายไล่ให้ตัวเนี้ยทำเนี้ย
โพ โพ
ยืมยังไงของเขาเอาใส่ป่าอีกเขาชัวอุตส่าห์ขึ้นไปเอามาใส่อยู่ยังมายืมเข้าไปยังไง
เสียไปรีบจับเสียดาว
ถูกรอดนะ
<laughs>
ตายมื้อนี้นะตายมื้อนี้นะ
อ่อนซอนปลาอะไรติ
อืมเป็นจังได๋ไงที่ได้ละปลาเจ
วะข้างนอกข้างกับทึกแตกจักจัก เอามาห้องให้หน่อยเด้
ปล่อยปลากูลดระดับเพศไปดูแบบสัตว์ คิดไซส์มาเลียเป็นปลาซิวปลาสร้อยอี
โอ้ฮันตี อืม เป็นไงวะ
สามจุดจากสัตว์คอคือสอง สองเท่า โตมันมันโตเป็น
เจต้องไปซื้อผ้าเนี่ยมันเย็บเอาเอง
ไหมอยากจะซื้อ
ห้องปอปะสามเมตรเลยยาวลงล่าง
ไม่ไม่อย่างเงี้ยที่ไหนมีขาย
หน้าปอมเนี่ยเฮ็ดไข่ แต่บรูเบิดหยัง
ขนาดร้านแบบ
ร้อยห้าสิบหนึ่ง
สับกันร้อยเดียวใส่หีเอาไปดูย้อนเด็ด
บอซื้อแบบนี้ร้อยเดียวเย็บเอาเอง
ผ้ากระเซ็นอ่ะมันเย็บออก
เออไปร้านเย็บผ้านะปืดปืดเดียวนะ แล้วทีนี้มันมันไอ้ล่วงยาวลงน้ำดีแล้วเฮาใส่มุ้งสูงได้ดิ เฮาบ่ได้ลงไปใส่ข้างล่าง
เขาไม่ได้เกี่ยวส่วน เพราะว่าที่เย็บส่วน
ว่ะ
ซ่อนกับขยันโดดจากอารามอยู่
กูกูได้เห็นคน ไอ้
ลักเบิ่งป่าเจกันดิ
ระวังระวังเทปเทป ได้ไล่นี้เขาว้าว
โอ้โห ได้หลายอยู่ จนปลาน้ำบ่พอแล้วเนี่ย
เพราะมันแคบ
มันน้อยนะกระสังมันน้อย
ไปดูของปอพุ่นลอยเดี๋ยวนี้ได้ยังอลังการแล้วล่ะ เจบอลคือบ่มาฮึ
คือแบบถึงพา
อืม
มันดัง
แล้ว
ไปเดี๋ยวไปเลาะดูทางอื่นต่อจ้ะ เอาปลาขึ้น ปลาด
อาติโท
อันนี้กระสอบหนึ่งเราดิพี่น้องเนี่ย
คักขนาด
อันนี้อีกกระสอบหนึ่ง
หลาเรียนอยู่เนี่ย ไม่ได้เอากำลังไปอาบน้ำแข็งกินแล้วก็ ลายไปเลย
วัดติโก้ไล่เลยแฮะ
พี่วายจับดีๆนะ ยัดลงไปลึกๆเออ
จับนี่อะไรจับนี่ห้องเอออ้าว ตาโอเค
พร้อม ไหวบ่
ว้า ว้า
อือหือ
อืม
อืมอืมเห็นแล้วจะกิน
โอ้ยตะกลางเลยพี่วาย
เอา
อืมเรียบร้อย เข้าหมดทุกเม็ด อันนี้เป็น
แต่เหลืออีกเม็ดหนึ่ง
ปลาสร้อยน้อย กับอันนี้เป็นปลาตะเพียน
หักหักหักหลัง อย่าลืมอีปูเขาสั่งเด้อแล้วคอยกระสังขาดคว้างมาก็ได้
เค้กหลัก
แม้นก็เกาะหน้าเกาะหลังกันก่อนแล้วเนาะ
อืม
มันเกาะแล้วเกาะ แคมเกาะซากนี่เอ้า
เกาะอยู่ท่านนะอีกตัวหนึ่งอะ ปลาตะปู
โอ้โหบ่ต้องห่วงละ
นี่ ทั้งเบิดนะโยอด
นั่น เอาเล็กไหน
พอดีบาดมือไหม เอาสั่งฟองเอาไอเอาเอา เดี๋ยวดูให้
ไว้ ไว้ สิบโลบ่เหาะอยู่บ่
ครับ
ถึงรวมเบิดนี้สิบกว่าโลพวกนี้
อืม
ไป ค่ะมื้อนี้ป๊อปปี้ผู้สาวกับไฮลมกะลากันไปก่อนเลยจ้าอย่าลืม กด กดอะไร พูดดีๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นำเลยจ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ในกระสังหันมแมลงเทปไปนำเด้อ